สนับสนุนโดย จิ่วเจิ้งปู่เซินเจียวหนัง นึกถึงยาจากสมุนไพรจีนต้องจิ่วเจิ้ง เชื่อสุดใจพลังในตัวคุณกระทิงแดง ชุดนักเรียนน้อมจิต เย็นนุ่มสบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทุบโต๊ะข่าวนะคะ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับคุณเชียร์ที่คำพร คุณฝ้ายธนันนภัทรและดิฉันกวางอารีรัตน์ค่ะ
เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้เลย เข้าเดือนเมษายนอุณหภูมิร้อนมากค่ะ
ค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าช่วงนี้แม้ว่าจะเป็นเดือนท่องเที่ยววันหยุดก็เยอะ แต่อารมณ์คนน่าจะร้อนกว่าอากาศ
ค่ะ ร้อนแรงที่จังหวัดกระบี่เลยนะคะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่สนามบินนานาชาติจังหวัดกระบี่ค่ะต้องบอกว่ามีผู้หญิงสองคนค่ะเขาจะแย่งชิงผู้โดยสารกันมีการด่าทอกันเกือบจะลงไม้ลงมือมีเรื่องมีราวกันเลยนะคะนักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมายังบอกเลยว่า
ค่ะ
stop no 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 ไปชมเหตุการณ์นี้กันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมคะปั๊มหัวใจรอดชีวิตขึ้นมาได้
โอ้
แต่จริง ๆ แล้วว่ายน้ำเป็นนะคะ แต่เนื่องจากช่วงนี้สภาพอากาศร้อน
อืม
ร้อนจัดด้วย
ร้อนมาก
ร้อนแล้วก็อาจจะเสี่ยงเป็นลมแดดด้วยวูบแล้วก็หมดสติไปเอาฝากไว้ด้วยช่วงนี้
ถูกค่ะ
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเหตุการณ์อย่างที่บอกว่าพออากาศร้อนคนก็หัวร้อนค่ะ ล่าสุดเห็นบอกว่าที่จังหวัดชลบุรีน้องเอ่อสมุทรปราการเหตุการณ์นี้เดินไปหน้าห้าง
ค่ะ
แล้วจะตะโกนทักเพื่อน
ค่ะ
เจอคนหน้าคุ้นบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลายเป็นว่าแก๊งวัยรุ่นที่เดินอยู่แถวนั้นหันมาแล้วบอกจะมีเรื่องเหรอ
เออ ๆ
เอา
แล้วอยู่ดีๆเจ็บฟรีนะคะสามรายช่วงหน้ากลับมาค่ะ
เทพแดนสวงดลพรดวงหทัยราช เรืองโอภาสเพ็ญฟ้าสุภสมัย เนื่องพระราชสมภพนบรวมใจ ถวายชัยสองทั่วล่าทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร พนักงานและลูกจ้าง สำนักงาน กสทช.
ใหม่ทีมเคน by เอ็ม อี เอ พร้อมบริการออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้า บำรุงรักษาระบบไฟฟ้า ติดตั้งโซลาร์เซลล์ ติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า ถามมืออาชีพ ถามเคน by เอ็ม อี เอ
เฮ้ยหน้าโทรมมาก โห หน้า glow ไม่ไหว
โอเลโรสคอมเพล็กซ์ช่วยฟื้นบำรุงผิวที่ดูเหนื่อยล้า ให้ดูมีชีวิตชีวา ผิวดู glow อมชมพู rosy โอเลโรสคอมเพล็กซ์
เดลไลท์เฟรชชี่เพิ่มความอร่อยสามรสใหม่ ลิ้นจี่องุ่นพีชหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
รู้ไหม การลดเสียงในโฆษณา ช่วย save หูคุณได้ และรู้ใจก็ช่วย save คุณ เพราะไม่มีคู่กรณีก็เคลมได้ รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใหม่ไดกิน Max Inverter เย็นไวภายในหนึ่งนาที เย็นไวมาก เย็นแบบเต็ม max ไดกิน
ชุดสวยตัวสุดท้าย
ต้องฉลองด้วยตะวันใหม่กลิ่นลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มแซ่บอร่อยถึงเครื่องเปิดซอง ฉลองเลย ฉลองกันให้มันตะวันกินกับอะไรก็อร่อย
ใหม่ไดกิน Max Inverter ไม่ต้องกลัวจิ้งจกไม่กวนใจ ทนมาก ทนเย็นเร็วเต็ม max ไดกิน
เอ็มร้อยห้าสิบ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 สูตรน้ำผึ้งสิบบาทสิบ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 ขวดใหญ่สิบบาทใหม่เอ็มร้อยห้าสิบเติมน้ำมันดีเซลครบ หนึ่งพันสองร้อย บาท ฟรี เอ็มร้อยห้าสิบ หนึ่งขวดถึง สามสิบ เมษายนนี้
สงกรานต์นี้มาสร้างรอยยิ้มให้สยามเมืองยิ้มด้วยรอยยิ้มของคุณ มาสร้างรอยยิ้มโอริโอในแบบของคุณที่ your oreo smile dot com
ซานตาเฟ่คอมโบใหม่เล่นใหญ่กว่าทุกครั้ง สุกกับสเต็กเนื้อนุ่มหลายเมนู จุใจด้วยสปาเกตตี้แฮมครีมซอสเพียง ยี่สิบเก้า บาทเมื่อสั่งซานตาเฟ่คอมโบเสิร์ฟครบจบแบบ
เล่นใหญ่อะ
รับพริกไทยเพิ่มไหมคะ
คอมโบใหม่เล่นใหญ่สุขจุใจที่ซานตาเฟ่
สงกรานต์ฟันเวอร์แบบโลตัสทำอะไรอ่ะ
ไปเลย
ซีฟู้ดสดสด
ไปสุดว้า
มาฟันเวอร์พร้อมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ทุกชิ้น สาม เดือน ถึง สิบเก้า เมษายนนี้ที่โลตัส
เดลไลท์เฟรชชี่เพิ่มความอร่อยสามรสใหม่ ลิ้นจี่องุ่นพีชหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
เก็บขุมทรัพย์จากธรรมชาติด้วยเทคโนโลยีเบเกอร์นิวทริฟรีสพร้อมปรุงไม่ต้องละลายน้ำแข็ง คงคุณค่าสารอาหารได้นาน เจ็ด วัน เปลี่ยนมาใช้ตู้เย็นเบเกอร์ใกล้ชิดธรรมชาติเพื่อสุขภาพที่ดี
สดชื่นจัง
เช่าลงเหรอ อืมผมไม่ไหวอะ ยังไงก็ขม
เคยลองยัง
ชาแท้สดชื่น แค่คุณยังไม่ได้ลอง ชาอูหลงทีพลัส
สนับสนุนโดยแชมพูปิดผมขาวไบโอนิวเทรียนใช้ง่ายปิดไวด้วยสารสกัดจากธรรมชาติออร์แกนิก ปุ๋ยทิพย์ผลผลิตดีชีวิตดี เบลซิตเกิร์ตยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กลับมาสู่ทุบโต๊ะข่าวนะคะ มาดูเหตุการณ์นี้กันสักหน่อยคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเป็นอุบัติเหตุที่น่าเวทนา เหตุการณ์ที่บุรีรัมย์ค่ะ มีควายสามแม่ลูกคุณผู้ชม โดนรถชนนะคะ ควายลูกสองตัวตายคาถนนเลย ส่วนควายแม่นั้นยังไม่เสียชีวิตนะคะ แต่ว่าเขามองหาลูกๆ โอ้โห ต้องบอกว่าสร้างความน่าสลดใจแก่ผู้ที่พบเห็นและเจ้าหน้าที่ในที่เกิดเหตุอย่างมากเลยคุณผู้ชมคะ ต้องบอกว่าที่กลางดึกเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ ตามภาพ